คอมเมนต์มาได้นะครับ สวัสดีครับ คอมเมนต์ได้ นะครับผมสวัสดีครับ ทุกท่านที่อยู่ด้านหลัง ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา เราก็มาอยู่กันใน ไลฟ์สดของ ตี นะครับผม เราก็มาอยู่กันในไลฟ์สดของผมอีกครั้งนะครับ เรา ขอ บอกว่า นี่นะครับทุกคน เรามาเจอกันก็บ่อยนะ เราไม่คุยกันบ้างเหรอ คุยกันบ้างก็ดีพี่เป็นคนที่มีความสุขจริงๆสุขใจยังไงอะ สุขยังไงครับ มะม่วงวะที่สุข น่าจะมะม่วง มะม่วงเขียวเสวย ใช่ไหม เดี๋ยวผมนี่แบบ ปั๊บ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  แตะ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  สวัสดี9คนที่ยังเหลืออยู่นะครับ วันนี้ผมกำลังไลฟ์สดนะผม stream สดนะ สวัสดีครับทุกคน พี่เขาทำไงดีครับพี่เขาอ่านไม่ตอบ น้องต้องตอบที่หน้าเขาครับแล้วเขาจะตอบน้องแน่นอนคือรับผมพี่มั่นใจ คุณเอ็นสนับสนุนพี่ด้านล่างเลยครับ เชิญที่เข้ามา สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคน สวัสดี เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเด้งอะ สวัสดีทุกคนนะครับ สามารถโดเนทผมได้ที่ข้างล่างเลยนะฮะ สวัสดี10คนนะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่มีใครมิ้งเลยพี่ครับสอนจีบสาวหน่อย วิธีจีบสาวมันไม่ยากน้องเอ้ยฟังพี่ จะทำตามเขานะ น้องเดินเข้าไปหาเขาแล้วน้องบอกเขาว่า ผมชอบคุณ มาแสนนาน คุณรู้บ้างไหม ว่าผมชอบคุณป่ะ คุณคงจะไม่รู้แต่ผมจะบอกคุณไว้เท่านี้ว่า ผมรักคุณ และสักวันผมจะไปสู่ขอคุณ มาเป็นเจ้าสาวของผมให้ได้ ไม่ว่ามันจะด้วยวิธีใดก็ตาม รู้ไว้ น้องบอกอย่างนี้รู้ไว้นะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ผมจะ ทวงคืนให้ได้